วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประหยัดพลังงานนะครับ OnePlus 7 ไม่ใช่ OnePlus เกือบทุกรุ่นเลย ผมเคยลองแนะนำวิธีการใช้ Greenify โปรแกรมที่เอาไว้สำหรับการปิด Task Background นะครับ เคยทำคลิปวิดีโอโปรแกรมชื่อว่า Prevent โปรแกรมที่ช่วยปิด Task Background เหมือนกัน แต่ผมปรากฏว่าผมเจอว่าโปรแกรม 2 โปรแกรมมันอะมันกินแบตเหมือนกัน คือตัวมันเองก็ใช้แบตไง กลายเป็นว่ามันก็วัดยากไง เพราะว่าตัวมันเองมันก็กินแบตอะ ผมก็เลยลองมาคิดดูหาวิธีที่ไม่ต้องใช้ไอ้2แอปนั้น แล้วก็ kill task ได้เหมือนกัน จนผมนึกขึ้นมาได้ว่า OnePlus ของเราเนี่ย ไม่ว่าจะทุกรุ่นเลย ระบบการจัดการพลังงานเนี่ย kill task มันโหดมาก มันโหดมากจริงๆนะ มันตัด task background ซะเหี้ยนเกลียนเลย โหดจนขนาดที่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ Line อ่ะมันไม่ยอมเด้ง เพราะว่ามันปิด task background ของ Line ไง มันโหดเกินนะฮะ ผมก็เลยใช้ข้อดีตรงนี้นะมาใช้วิธีการใหม่ที่ผมลอง adapt เลือกนู่นตั้งนู่นตั้งนี่ดู ผลปรากฏว่าใช้ได้ดี เดี๋ยวผมเปิด setting ให้ดู แบตเตอรี่ของผมเนี่ยเหลือ 9% แต่ดู Screen on Time เนี่ย Screen on Time คือระยะเวลาที่เปิดจอนะฮะ เวลาดูอย่าไปดูไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะเราปิดจอมันก็ยังนับอะแต่นี่คือระยะเวลาที่เราใช้จริงๆนะผมได้ 7 ชั่วโมงหมายความว่า 9% ผมได้อีกชั่วโมงหนึ่งหมายความว่าได้ 8 ชั่วโมง ยังไงซะเนี่ยผมใช้วิธีเนี้ย ใช้มา 2-3 วันละได้ 8 ชั่วโมงตลอดเลย อ่ะ วิธีง่ายๆนะครับ เราเข้า Task Manager ฮะปุ๊บเข้า Task Manager คุณก็จะเจอแบบ Task ของคุณใช่ไหม ปุ่ม Close App จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับเคลียร์แอปพลิเคชันที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มันก็จะปิด Task กันทิ้งไปเลย การกดปุ่ม Close App เนี่ยมันไม่เหมือน Samsung ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ ที่มันจะแค่ปิด Task แบบ ปิดแอปอะแต่ว่าไอ้ background task ก็ยังอยู่ไม่ใช่นะเว้ย close app นี่คือมัน close background task ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปโดนปิดจริงๆ คือความโหดของ OnePlus ตรงนี้แหละ คือแอปมันโดนปิดจริงๆไง ใครกดบ่อยๆ แล้วไลน์ไม่เด้ง ก็คือมึงกดปุ่มนี้เองไง มันก็ปิดจริงๆไง คือมันปิดแบบปิดเฮี้ยนเตียนเลย เราต้องยกเว้นบางแอปที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่นพวกไลน์พวกอะไรพวกนี้ การที่ปิดแอปไป แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ปิดแล้วเปิดมาใหม่ ปิดแล้วเปิดมาใหม่บ่อยๆ เฉพาะแอปบ่อยๆนะ ไม่ควรทำกินแบตหนักกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาล็อกบางแอปไม่ให้มันโดน kill ตอนเรากดปุ่มนี้กันนะครับ วิธีการล็อกง่ายมากเลยนะไปดูแอปที่เราใช้บ่อยๆ ย้ำว่าใช้บ่อยๆนะแอปที่ไม่ใช้บ่อยๆไม่ต้องไปล็อกมัน อย่างเช่นแอปแบบคุยคิดเลขเงี้ยไม่ได้ใช้บ่อยไง ไม่ต้องไปล็อกมัน ผมจะมีอยู่ 3 แอปแต่ผมกด close app ให้ดูเลยป้าบ อ่ะผมจะมีอยู่ 3 แอปคือ Photo เพราะผมใช้ Gcam ทุกครั้งที่มีการเรียก Gcam ขึ้นมา มันเรียกแอป Photo ขึ้นมาด้วย หมายความว่าถ้าเรา kill มันทิ้งไป เวลาเราใช้ถ่าย Gcam มันก็เรียกขึ้นมาใหม่อยู่ดี และแอป Photo อ่ะเราเอาไว้ sync ภาพด้วย มันก็จะ sync ภาพ พยายามจะ sync ภาพมัน kill มันอยู่ดีมันก็จะ sync ก็ kill มันจะเป็น sync มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยวน loop อย่างเงี้ยทำให้มันเปลืองแบตหนักกว่าเดิม แอปที่ 2 คือ Line แน่นอนเราอยู่ประเทศไทยคนไทย Line เด้งบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป kill มันนะแล้ว Line ก็จะไม่หยุดเด้งด้วย ถ้าคุณล็อกมันไว้ 3 คือ Telegram อันนี้ผมเอาไว้ดูข่าวสารพวก kernel 3 แอปนี้ของผมจะล็อกไว้ ผมกด close app มันก็ยังอยู่ Kill task พยายามจะดึง kill task โหโหดมาก kill task ก็จะยังอยู่ มันจะไม่มีวันโดน kill ทิ้งไป แต่ย้ำอีกรอบ เฉพาะแอปที่เราใช้บ่อยๆ เท่านั้น อย่าไปใช้กับแอปทุกแอปนะครับ อ่ะพอเสร็จแล้ววิธีการก็คือหลังจากเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาคุณก็เล่นเปิดเบราว์เซอร์ เปิด Facebook เปิดอะไร Facebook ของผมใช้ Facebook Lite เพราะผมชอบสีดำของมัน เปิด Facebook เปิด Facebook อะไรไปนะฮะ หลังจากที่ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ remind ตัวเอง บอกตัวเองบอกว่า kill task หนึ่งทีปับจบ แล้วคุณจะไปไหนไปปั่นจักรยานอะไรก็เชิญตามสบายนะเพราะว่าแอปที่เราใช้บ่อยๆเนี่ย Telegram เห็นปะมันก็จะไม่โดน kill แล้ว แต่แอปอื่นโดน kill เฮี้ยนเตียนเลยนะครับ ก็หวังว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีแบตใช้ในแต่ละวันมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ